ฮัลโหล test test สวัสดี สวัสดีทุกคน เดี๋ยวขอเปิดประตูร้านหน่อย วันนี้เรา จะพาเดิน นี่มันอะไร อะไรอยู่เหรอ โอ้ย แว่นหายโดนขโมยแว่น เราจะพามาเดินกลับบ้าน ฝนตกเพิ่งออกมาได้เนี่ย ร้านก่อน เราจะพามาเดินกลับบ้านนะครับ เดินกลับบ้านไป การใช้งานสำหรับเขียนบล็อก เขียนบทความ อ้าว ฝนยังตกอยู่เลยเนี่ย เขียนบล็อก เขียนบทความลง WordPress เว็บไซต์ แล้วก็ วันนี้เขามีไอ้ตัวใหม่อะไรนะ ไอ้ Google เขาปล่อยตัวใหม่ออกมานะครับ เขาเรียกว่า Google Gemini CLI ซึ่งใช้กับพวก Terminal พวกใช้คำสั่งเป็น Command Line นะครับ เป็น Command Line <coughs> เป็น Command Line ซึ่งเหมาะมากกับชาวคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์หรือว่าเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์นะครับ วันนี้ได้ลองใช้กับการทำเว็บไซต์ร้านอาหารไปโปรเจกต์หนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ใช้จริงหรอก ไม่ได้ใช้จริงใช้แค่ทำเล่นๆนะครับ หัดติดตั้งบน Windows แล้วมันก็ใช้ได้ซะด้วยนะครับ ใช้ได้ ใช้ได้ ให้ดู ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่กลางคืนกี่โมงแล้วเนี่ย 6 ทุ่ม 40 โอ้ ยังเปิดอยู่เลย ฟิลลี่ คนเต็ม ก็คือใช้ทำเว็บไซต์เล็กๆได้นะครับ สำหรับไอ้โปรเจกต์เล็กๆเนี่ย ลองทำดูแล้วใช้ได้นะครับ สำหรับไอ้ Gemini CLI นะครับ ฟรีเลย ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรี ใช้บัญชี Google อีเมล Google โอ้ย ลมแรง คนไทยสิครับ พูดไทยอยู่เนี่ย <laughs> ใช้อีเมล Google เอ๊ะอีเมล Google Gmail Gmail login ผ่าน เวลาเราติดตั้งผ่านไอ้ command line หรือว่า Terminal เนี่ย แล้วก็ sign in นะครับ เหมือน allow ให้มัน access ผ่าน Terminal ผ่านแอป เหมือนแอปทั่วไปนะครับ แต่ถ้าอยากใช้ Advanced ก็ต้องใช้ตัวAPI Console API จับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดินคุย ผ่านมือถือนะครับ เดินคุยผ่านมือถือ พูดถึงเรื่องไอ้ Google Gemini CLI นะครับ สำหรับใครที่เป็นนักพัฒนากับ หรือว่าเป็นนัก ทำเว็บไซต์ทำโปรเจกต์ เขียนเว็บ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ พอสมควรนะครับ จากที่ลองใช้คือเพิ่งลองใช้สองครั้งสองครั้งนะครับ พูดตรงๆเลยสองครั้ง ใช้ในไอ้ Linux Desktop ที่บ้านมันเป็น ระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Linux ก็ใช้ลองใช้ดูเมื่อเช้า พยายามให้มันเขียนโค้ดให้มันน่าจะติด permission นะครับ เพราะว่าLinux มันไม่เหมือนกัน แต่พอวันนี้ไปทำงานที่ร้าน ลองใช้ไอ้ Windows ดูให้มันเขียน เว็บไซต์ร้านอาหารโดยใช้ React นะครับ ใช้ได้ทำได้ มันทำเว็บไซต์โดยที่มันคิดให้เราเลยเราใช้แค่ prompt หรือว่าคำสั่งนะครับ เขียนคำสั่งแค่ เขียนว่าฉันอยากได้อย่างนี้นะฉันเหมือนไปสั่งอาหารร้านอาหารนะ เหมือนไปสั่ง <coughs> ก๋วยเตี๋ยวเหมือนไปสั่งก๋วยเตี๋ยวว่า select น้ำ ไม่เอา ถั่วงอกไม่เอานี่ แต่ใส่อันนู่นใส่อันนี้ แต่ถ้าเราเขียน prompt ที่ถูกต้องอ่ะ AI มันจะทำงานให้เรานะครับ AI มันจะทำงานให้เราแบบ generate ออกมาเลยตัวไอ้ Gemini CLI Agent ตัวนี้นะครับ เขาเพิ่งปล่อยมาได้วันสองวันเนี้ยนะ ให้ดูบรรยากาศ ทางเดินกลับบ้าน <laughs> วันนี้มันดึกแล้วนะเนี่ย นะ ดึกแล้ว พักนี้ทำใช้พลังงานเยอะมากเลยนะครับ ใช้พลังงานในการ กินเหล้า <laughs> พูดตรงๆกินเบียร์เยอะ แล้วก็ ทำงานหนัก แต่ไม่ได้ผลตอบแทนแต่ คือไปทุ่มเทกับการเรียนรู้ไอ้ ในการเขียน prompt นะครับ เขียน prompt ถ้าไปดูในไอ้ short clip ที่ผมทำอยู่จะเห็นว่ามี prompt ที่2 humanoid เขาเรียก humanoid นะครับ humanoid เดินคุยกันใน short clip ของตาคั่งคุยข้างทุ่งนะครับ คือพยายาม เรียนรู้การเขียน prompt แบบใหม่ๆสั่งให้ ไอ้ พวกที่เขาให้บริการ AI เนี่ย ว่ามันจะทำอะไรได้มั่งนะครับ มันจะทำอะไรได้มั่งแต่ ตอนนี้ดึกแล้ว ทำบ่อยเมียก็ด่า นะ เดี๋ยวจะพาเก็บหญ้าไปให้แมว เดี๋ยวหญ้าไปให้แมวกินดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เจอแมวกันมานานแล้วนี่ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย ที่จริงว่าจะถ่าย หน้าร้อนให้ดูว่า ต้นไม้นี่มัน เป็นยังไงเนี่ยจนใบออกแล้วเดี๋ยวมันจะร่วงอีกแล้วเนี่ย ครับช่วงนี้ พายุเข้า พูดดังไม่ได้เพราะว่า มันอยู่ในเขตชุมชน แถวเนี้ย เดี๋ยว เราไม่มีหญ้าให้แมววันนี้ เราจะเข้าบ้านแล้วแมวมันจะวิ่งมาขอหญ้ากิน แมวชอบกินหญ้าบ้านเนี้ย แมวมีแมว2ตัว ที่บ้านมีแมว2ตัวเนี่ย อ้าว เนี่ย <coughs> มารอแล้ว ไอโซยุ ไม่มีวันนี้ไม่มีลูก ฝนมันตกไม่มีหรอก มารอกินข้าวรอกินหญ้าแมวตัวนี้ มันชื่อโซยุไม่ชอบให้จับ แต่กลางคืนน่ะ จะมารอกิน หลอกมันมีหญ้าแห้งอยู่อันหนึ่ง หญ้าแห้งอ่ะเอาโซยุ come on wanna try นะครับ อ้าวไม่เอา อ้าว ซูชิ come on นี่ชิ หญ้าแห้งลูกหญ้าแห้ง เนี่ยครับที่บ้านมีแมว2ตัว ไม่ได้ไลฟ์สดนาน เดี๋ยววันหลังจะเก็บหญ้ามา คือมันพอได้ยินเสียงเปิดประตู ช่วงเวลานี้มันนึกว่าจะเอาหญ้ามาให้กิน ฮะซูชิเอ้ยโซยุ พูด say hello หน่อยโซยุ ไอ้ตัวนี้กลัว เฮ้ยโซยุ you say hello ผู้คนหน่อยเว้ย เนี่ยวันนี้นะ เราไม่ได้ไลฟ์สดกันนานแล้ว นะ ไอตัวนี้ชื่อโซยุ เป็นแมวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตูดมันเหม็นนะเห็นไหมนะจับไม่ได้เลย โอ้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สด อะไรนะ หาวิธีทำ ใช้ AI สอนชาวบ้านชาวช่อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ